เฮ้ยมีหลายลายมีลายคัพเค้กด้วย นี่ไฮมีลายคัพเค้กขนมสายไหมมีน้องต่ายน้องหมี มีเป็นก้อน โอเค
ตรงนี้
อ่ะให้น้องไฮเลือก ไหนขอดูก่อน อ๋อชอบน้องกระต่าย อ๋อ มันมีรูปทรงหินด้วยปีโป้กรอบ
รสชาติเหมือนสายไหม
อ๋อ มันก็เป็นสายไหม มันก็ร้อนเหมือนสายไหมสิ
ฮาร์พฮายน์ทีวี
กินไหมล่ะอะ ฮะ
เอาขวดหนึ่ง
อ่ะเซฮาร์ปเอาแบบไหน อ่ะเจอปีโป้กรอบแบบสุดแสนจะน่ารัก อ่ะ เฮ้ย เอาแบบนี้แหละจะได้กินหมดง่ายไง เนี่ยถ้าเป็นแท่งอย่างเงี้ยกินหมดง่ายอะฮะ
มีหลายอย่างด้วย มีหลายอย่าง
เซฮายไม่เอา เซฮายไม่ต้องเอาเนาะลูกเนาะ เฮ้ยมีหลายลาย มีลายคัพเค้กด้วย นี่ไฮมีลายคัพเค้ก ฮะ
แล้วเอานี้แหละ
อ๋อมีน้องตาย ขนมสายไหม มีน้องต่ายน้องหมี มีเป็นก้อน
เอานี้
โอเค
ตรงนี้
อ่ะให้น้องไฮเลือก ไหนขอดูก่อน อ๋อชอบน้องกระต่าย ขนมสายไหมน้องกระต่าย เท่าไหร่คะจ่ายตังก่อน มาเร็วให้พี่เขาคิดตังก่อน ไฮ อันนี้น้องหมูใช่ไหมเนี่ย ใช่หมูไหม ใช่ไหมคะ อ๋อป๊าป๊ามีไหม ร้อยเท่าไหร่นะคะ158พ่อ
แค่แม่
ใช่ ใช่ค่ะ
กับกระต่ายกับไข่
ใช่ น้องไฮเคยกินแต่แบบนี้ไงธรรมดา
ไม่เคยกินแบบปั้น
ไม่เปลี่ยนนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปกินบนรถกัน ใช่จ้ะ น่ารักไหม แต่เป็นก้อนสำลีก็มีไฮ ไม่ใช่วิวฮาร์ปเอาอันนั้นด้วยปีโป้กรอบ เป็นไง น้องกระต่ายพังแล้ว <laughs> กินดอกไม้แล้ว ระวังนะคะ เดี๋ยวไปนั่งกินบนรถก็ได้ ฮาร์ปมันได้กี่ก้อนกันแน่ เฮ้ย อ๋อ มันมีรูปทรงหินด้วยปีโป้กรอบ อร่อยไหม ขอชิมอันนึงมา อยากรู้ว่ามันแตกต่างจากเวลาเราซื้อที่บ้านไหม อุ๊ยไม่ อยากได้เป็นรูปปีโป้
มันไม่ได้
อ้าวเหรอ
กินอะไรมันไป อร่อย
อืม
สายไหมกระต่ายเขาปั้นเก่งนะ
อืม ให้น้องชิมมันนึงให้อร่อย
หมดแล้ว เดี๋ยวประกอบมาแล้ว เดี๋ยวประกอบ
อืม
เดี๋ยวประกอบ
พอแล้ว
แล้วเต้น
แม่ไม่ค่อยชอบ ของหวานๆของน้องไฮดูดิ น้องไฮไม่เอาของใคร
อันนี้กรอบกว่า
ของไฮเหรอ
อันนี้กรอบกว่า
ของไฮติดดีๆนะ เพราะว่าไฮ ไม่รู้
อันอื่น อันนี้อันอื่น
มันก็มันสีไม่ได้มันจะหลุดเพราะ
อ๋อเหรอ
ใครนึกว่าของไทย
<laughs> อ๋อ สีดำๆคืออะไรอ่ะ
ตา
สายไหมเหรอ
ลูกกระตา
เขาเอาอะไรทำลูกตา ไม่ได้กินตั้งนานแล้วใช่ไหมขนมสายไหม
สีดำๆอร่อย
เหรอคะ เพิ่งจะได้กินนี่แหละ
ชิมตานะ
นั่งรอเนาะนั่งรอไม่พอ นั่งรอก่อนไม่พอ นั่งรอคันต่อไป
เราต้องนำขอบเราต้องนั่งขอบถ้าไม่นั่งขอบไม่ได้
รสชาติเหมือนสายไหม
อ๋อมันก็เป็นสายไหมมันก็ร้อนเหมือนสายไหมสิ โอ้โห ไม่ได้กินนานเลยฮะน้องอ่ะขนมสายไหมอ่ะ
แม่ขอกินแขน
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะซื้อกินที่ไหน
นี่แม่ดูมือ
เฮ้ยมันมีเป็นก้อนสำลีด้วยอ้าว
มันเป็นมือ
น่าจะใช่มั้ง
อะไรอ่ะ
อะไร เดี๋ยวไปกินบนรถต่อ
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ